ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีแฟนคลับหรือ เอฟ ซี นะครับ หลายคนนะครับทักเข้ามาถามนะครับว่า โอ้โทษนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ทักเข้ามาถามนะครับ ว่าชาไก่เป็นจั่งใดขายจั่งใดนะครับ ผมก็เลยมื้อนี้ก็เลยมารีวิวพอดีสิกรอกนะครับสิแพ็คส่งลูกค้า เพราะว่า อ่าแพ็คนะครับที่ อ่าลูกค้าไอ้ เจ้าของเพิ่นส่งมาจากลาวนะครับ มัน มันบ่เต็มโลนะครับ ผมก็เลยต้องมาเทออกใส่ชามกะละมังซี้นะครับ ใส่ชามกะละมังซี้แล้วก็ มาแพ็คใหม่นะครับ เพราะว่าตอนที่เพิ่นสั่งมานะครับ ในการเดินทางมาหาจากประเทศลาวมาหาไทยนะครับ มันใช้เวลาประมาณเจ็ดมื้อนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับบัดทีนี้พอ พอมาฮอดเรานะครับ ผมบัดทีนี้ น้ำหนักมันก็เลยลดนะครับ ตอนที่เพิ่นแพ็คมันอ่าผงชาตัวนี้นะครับ ผมอาจสิบ่ทันได้แห้งนะครับ อาจจะบ่ทันได้แห้งครับบัดทีนี้พอมาฮอดเราน้ำหนักมันก็เลยลดนะครับ ผมก็เลยต้องมาเทใหม่แล้วก็ มื้อวานนะครับออเดอร์ของ ที่ส่งไปมื้อก่อนนี่นะครับ ที่ส่งของไปวันก่อน คือ มื้อวันศุกร์นะครับ ของที่ส่งไปมื้อวันศุกร์ผมโทร cancel กลับขึ้นมาใหม่หมดนะครับ cancel การส่งนะครับแล้วให้ของตีกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ผมสิมาแพ็คส่งลูกค้าใหม่เนื่องจากว่า น้ำหนักมันขาดหลายนะครับ น้ำหนักอ่าที่ ถุงที่เพิ่นแพ็คมาจากประเทศลาวครับ มันขาด ขาดถุงละสามขีดนะครับ มันผมก็เลยว่ามันหลายเกินไปนะครับ ผมก็เลยโทรให้บริษัทขนส่งเขา อ่า stop การส่งของทั้งหมดของวันของวันศุกร์นะครับ เพื่อที่ให้เขาตีกลับมาใหม่แล้วผมก็สิกรอกมื้อนี้ก็สิเริ่มกรอกใหม่นะครับ แพ็คใหม่นะครับ แพ็คให้มันได้ถุงละโลนะครับ ผมเพราะว่า เพราะว่าอ่าถ้าส่งไปนะครับ มันเสียลูกค้านะครับ ผมเพราะว่าน้ำหนักมันละมันมันเบาเกินไปนะครับ จากที่เราขายอ่าหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับ ผมบัดทีนี้พอ พอลูกค้ามีลองลูกค้า complain กลับมานะครับ ว่าน้ำหนักมันขาดหลาย ผมก็เลยมาทดลองชั่งเบิ่งมันก็ขาดหลายอีหลีเนื่องจากว่าตอนแรกผมบ่มีตาชั่งนะครับ ไม่มีตาชั่งตัวนี้บัดทีผมก็เลยไปยืมป้ามาเพื่อที่จะมาชั่งเบิ่งนะครับชั่ง test เบิ่งว่า มันขาดอีหลีคือลูกค้าว่าบ่นะครับ ที่จริงก็ขาดอีหลีนะครับ ถุงบางถุงมีถึงอ่ามีแค่หกขีดนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เพิ่นกรอกมานั่น อ่ามันมันบ่ทันได้แห้งนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ อัน ผงชามันได้น้อยมันได้น้อยบัดพอมันมาฮอดเฮานะครับมาฮอดประเทศเฮามันก็เบานะครับเพราะว่ามันก็สิแห้งเพราะว่าการเดินทางจากประเทศลาวมาประเทศเอ่อมาอุดรเนี่ยใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อจะข้ามมาได้นะครับผมใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งบัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดให้ผงชามันแห้งนี่นะครับนี่ผมก็กำลังสิกรอกใหม่นะครับผมจะสั่งให้เบิ่งเลยนะครับว่าหนึ่งโล อันนี้บ่ทันได้ถึงนะครับอันนี้เก้าขีดกว่าๆนะครับผมอันนี้เก้าขีดกว่าๆผมก็สิใส่อีกนะครับผม ผมสิใส่ให้ประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับเพราะว่าเพื่อไปฮอดลูกค้า นะครับเพื่อไปฮอดลูกค้าเรา มันน้ำหนักมันลดลงอีกนะครับผมก็เลยสั่ง นะครับนี่นะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีด ถุงนี้นะครับ ถุงประมาณนี้นะครับหนึ่งกิโลนะครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทรวมส่งผมจะเว้าถึงว่าชาไก่มันมีประสิทธิภาพดีหรือว่ามันมีคุณสมบัติอีหยังที่เหมาะกับการเลี้ยงไก่นะครับผมสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับนี่หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับก็คือว่าชาไก่นะครับ อ่า เขามีคุณสมบัตินะครับ อ่าบ่แม่นว่าเชิงว่าให้ไก่โตเร็วนะครับแต่ว่าชาไก่คุณสมบัติของเขาที่ผมทดลองเลี้ยงมาเดือนกว่าสำหรับให้อาหารชาไก่นะครับผมจะให้หนึ่งอาหารผมจะให้ประมาณหนึ่งทัพพีนี่นะครับ หนึ่งทัพพีประมาณนี้ผสมกับอาหารสำเร็จรูปนะครับหรือผสมกับอาหารลดต้นทุนของเฮาลงไปนะครับประมาณหนึ่งทัพพี ประมาณนี้นะครับ ก็เลย นี่นะครับหนึ่งประมาณหนึ่งทัพพีนี่ เติมลงไปนะครับผสมลงไปพอผสมให้ไก่กินแล้ว ไก่เขาสิ ไก่เขาสิกินอาหารเก่งกินน้ำเก่งนะครับเนื่องจากว่า ผมบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังจั่งไก่พอพอเอาชาไก่ลงไปแล้วไก่เขาจั่งกินน้ำเก่งนะครับเพราะว่าอาจสิเป็นว่าพอกินลงไปแล้วเขาเฮ็ดให้ไก่เลือดสูบฉีดดีนะครับเพราะว่าจากที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับไก่ที่กินชาไก่นะครับโตสิเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็สิกินน้ำเก่งนะครับพอไก่กินน้ำเก่งไก่ก็สิกินอาหารดีแล้วก็เจริญเติบโตเร็วนะครับผม อ่า จะเว้าถึงอิหยังล่ะครับนี่ล่ะคือคุณสมบัติของชาไก่นะครับผมแต่ว่าชาไก่เขาสิเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งคือเขาสิช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายของไก่นะครับเพราะว่าไก่ที่กินชาไก่ลงไปแล้วอ่าเขาสิขี้หลายหรือมูลหลายนะครับแล้วก็ ซอยในเรื่องของโรคขี้ขาวกับโรคหวัดนะครับผมโรคหวัดช่วงนี้นะครับจะเข้าหน้าหนาวผมก็เลยต้องให้ชาไก่นะครับผมจะเพิ่มชาไก่ขึ้นประมาณส่ำนี้นะครับต่อต่อมื้อนะครับแล้วผมจะให้ชาไก่ในมื้อเว้นมื้อเพื่อที่จะบ่ให้ไก่เขาเครียดนะครับเพราะว่าไก่ที่เขากินชาไก่ลงไปแล้วผมรู้สึกว่าเขาสิรู้สึกว่าร่างกายเขาอบอุ่นนะครับผมโดยเฉพาะหน้าหนาวหรือหน้าฝนเราควรสิผสมชาไก่ให้ไก่เพื่อรักษาสุขภาพไก่ถ้าไก่เขามีสุขภาพดีนะครับผมอ่า ไก่เขาก็สิบ่ตายแล้วก็เจริญเติบโตเร็วนะครับอันนี้ผมทดลองนะครับเพราะว่าลูกค้าอันมี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเพิ่นส่งมาให้ทดลองนะครับผมก็เลยทดลองเบิ่งแล้วเดือนหนึ่งก็โอเคนะครับเพิ่นก็เลยส่งมานะครับก็เลยมี เอฟ ซี หลายๆท่านสั่งมานะครับผม สั่งของมาบัดทีนี้ผมก็เลย อ่า สั่งสั่งจากประเทศลาวมาให้นะครับผมผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หรือ ไอ ดี ไลน์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า นะครับผมทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่คือหนึ่งถุงนะครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งสำหรับไก่หนึ่งร้อยตัวนะครับผมสำหรับไก่หนึ่งร้อยตัวใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม ก็เลยมาเอาสู่พี่น้องฟังนะครับมาที่นี่เดี๋ยวผมจะกรอกต่อนะครับผมจะกรอกอ่า ชาไก่ต่อเพื่อที่จะส่งชาไก่ล็อตใหม่ให้ลูกค้าเพราะว่าล็อตเก่าผมกำลังตีกลับขึ้นมาแล้วผมจะส่งให้เพิ่นใหม่นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันบ่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเพื่อที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องชาไก่นะครับเพราะว่ามีคนสอบถามเรื่องของชาไก่แล้วก็ราคามาหลายนี่คือราคาหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะครับใส่ได้ประมาณเดือนหนึ่งสำหรับไก่หนึ่งร้อยตัวนะครับผมหนึ่งครั้งต่อการใส่ผมสิใส่ประมาณนี้นะครับผมใช้ประมาณนี้นะครับหนึ่งทัพพีนะครับผมหนึ่งทัพพี นะครับมื้อนี้ก็เลยมาสั่งให้กันเห็นๆสั่งให้เห็นๆนะครับว่า หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งขีดผมจะสั่งให้หนึ่งกิโลหนึ่งขีดเพื่อที่จะให้เพื่อมันไปถึงลูกค้าแล้วน้ำหนักมันลดนะครับกับเพื่อเพื่อไปนะครับต้องขอโทษลูกค้า ชุดที่ผมส่งออเดอร์วันศุกร์นะครับผมตีกลับมานะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักมันบ่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ